ถูกหักหลังในธุรกิจบ่อยใช่ไหมคะ ถูกโกงบ่อยใช่ไหมคะทำบุญกับคนไม่ขึ้นใช่ไหมคะ และที่สำคัญนะ มักถูกอิจฉาริษยา แต่ว่าลึกๆแล้วว่า คนที่ใช้เลขนี้คุณเป็นเผด็จการค่ะ ตัวเลขจะส่งผลก็ต่อเมื่อคุณใช้ไปนานๆ ยิ่งใช้นานยิ่งเป็นตัวคุณ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าโดนโกงตลอด หรือว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น ให้รู้ตัวไว้เลยค่ะว่าตัวเลขที่คุณใช้เป็นกลุ่มเลข ดาวอาทิตย์ และดาวราหูรวมกันก็คือ 1881 ค่ะ ตกใจใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเลข 8 เป็นเลขดีนะ8บวก1รวมกันเท่ากับ 9 ยิ่งดีไปใหญ่เลย แต่จริงๆแล้วอ่ะในทางของศาสตร์พลังของตัวเลข พลังของศาสตร์พาปังตัวเลขพาปังบอกได้เลยค่ะ ว่าเป็นเลขต้องห้ามที่ห้ามใช้เด็ดขาดนะ เลขกลุ่มนี้จะทำให้คุณมีปัญหาทางด้านการเงินด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใช้อยู่แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะปรึกษาที่ใครได้ แนะนำให้ add ไลน์ไปหาคลิปได้เลยค่ะคลิปยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะ และที่สำคัญการเลือกเบอร์ การเปลี่ยนเบอร์ สามารถพลิกชีวิต เปลี่ยนชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีได้ วันนี้ต้องลองเปิดใจนะคะ ถ้าสิ่งที่เจอมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะวันนี้มันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นน่ะ เปลี่ยนเถอะค่ะเพราะกลุ่มตัวเลขส่งผลแน่นอน วันนี้สิ่งที่เจอปัญหาที่เจอบางทีมันหาทางออกไม่เจอเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่แค่นี้เองพอมาตรวจดูตัวเลขอะอ๋อเรารู้เลยว่าสิ่งที่คุณเจอ มันเลยเป็นแบบนี้ไง ถ้าไม่อยากเจอในเรื่องที่คลิปบอกมาตั้งแต่ต้นคลิป การถูกโกงบ้างการทำบุญกับคนไม่ขึ้นบ้าง และมีปัญหาการเงินตามมา เปลี่ยนนะคะ เบอร์พลิกชีวิตได้แน่นอนค่ะ 1881 เป็นตัวเลขในกลุ่มที่ต้องห้ามใช้เด็ดขาดติด top five นะคะ ห้ามใช้นะคะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ และที่สำคัญนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยค่ะ